คนแต่งตัวสวยมากเลย คุณครูให้แต่งชุดคริสต์มาสเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ Jingle Bell สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
อ๋อมีใครเอาขเอาขนมมาแจกอ่ะครูได้ยินอยู่
หนูไปซื้อหมูล่างนั่น
ไม่หมายถึงที่ตรงอนุบาลมีใครเอาขนมมาแจกลูกครูเห็นอยู่
หนูเมื่อกี้แม่หนูซื้อขนมมาให้
อ๋อแม่หนูซื้อขนมมาให้หนูแล้วลูก
คุณครูแจก
ฮะ
แจกขนมค่ะ
อ๋อครูแจกขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหนูเอาไว้ใส่กระเป๋าอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่กระเป๋าไว้กินวันเย็นเหรอหรือว่าจะให้พี่
หนูจะให้พี่
จะแบ่งพี่ด้วย
อ๋อจะเอาขนมไปแบ่งพี่ได้เหรอลูก
หนูจะให้
หนูมีพี่อยู่ปอไหนลูก
ตอนนั้น
ปอไหนอะปอนั้นนะ
อยู่ชั้นปูนนั้น
ปอสี่ป่ะ แล้วหนูมีพี่ปอหนึ่งใช่ไหมครูจำได้ใช่ป่ะลูกพี่อะไรนะพี่พี่อะไรนะ พี่หนูชื่อ
พี่ไอดีค่ะ
อ๋อพี่ไอดีเออครู
กับพี่ไอเซียค่ะ
เออครูได้สอนอยู่พี่ไอดีเดี๋ยวครูไป
อันนี้ อันนี้ อันนี้พี่หนูชื่อพี่วันตา
อ๋อพี่แว่นตาเดี๋ยวครูไปทานข้าวก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ้าวแล้ววันที่ยี่สิบแปดมาไหมเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดวันพฤหัสมา มาไหม
มาค่ะ
เหรอ